อันนี้คือรังรักของลาเต้ ดูสิ ดูปริมาณลูกบอล ที่ลาเต้ชอบ ไหนลาเต้ ไหนหันหน้าโชว์กล้องหน่อยครับ อย่ามายุ่งกับผม ผมจะเล่นลูกบอล ดู มีความสุข วันนี้ไม่ไปเดินจ้า จะเล่นลูกบอล และลูกบอลที่มีก็คือ ไอ้ <laughs> แตกไปแล้ว แต่จะกัดมือพี่บีไม่ได้นะ นี่ แตกไปแล้ว นี่ก็แตกไปแล้ว ผ่านไปครึ่งชั่วโมง คุณชายก็ยังจะเล่นลูกบอลอยู่ คือทิ้งของเขาไม่ได้นะ ลูกที่แตกๆเนี่ย คือแบบชอบเล่น ดูสิ ดู หน้าที่เขียว มาเอามันมาก ไหนโชว์สิ งอมงอมงอม เอาสีอะไร สีชมพู เต้ชอบสีชมพูไม่ใช่หรอ ไม่เอาเหรอ คืออะไรอ่ะ นี่สีม่วงก็มีนะเนี่ย สีม่วง เนี่ย ไม่เอาเหรอ เอาอ่อนไหน อ๋อ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใจชอบสีเหลืองแล้วเหรอ เขียวใหญ่ เขียวใหญ่ อร่อย อร่อยมากเลย ลูกบอลเนี่ยเด้งได้ดีมากเลยทุกคน เนี่ยที่เราซื้อคือยี่ห้อนี้ นี่ <laughs> อะไรจะมาแย่งจากมือเหรอ ขอยัง ดูทำหน้างง แค่จะเลือกอันไหนดี อันนี้ก็ซื้อมาจากร้านในเน็ต ในพวก Shopee Lazada มีขายนะคะ อันนี้เด้งดีมาก เดี๋ยวจะเด้งให้ดู นี่ เห็นไหม มันเด้งดีมากเลยทุกคน ราคาก็ 25-30 บาทนะ ที่เคยซื้อ คือลาเต้ไม่เล่นของเล่นอย่างอื่นเลย นอกจากลูกบอลแบบเนี้ย ลาเต้จะชอบมากเป็นพิเศษ ตุ๊กตาอะไรก็ไม่กัดนะ ก็คือแบบ นานๆทีถึงจะกัด แต่ลูกบอลเนี่ยคือแบบของโปรดของลาเต้เลย ลาเต้ บ๊ายบายกล้องสี สวัสดีครับ ผมคือสิงโต เป็นของเล่นของแมดดี้ แมดดี้คือตัวไหน แมดดี้คือหมาตัวนี้ นี่ไง เจ้าหมาสีดำ แมดดี้ เจ้าหมาสีหนึ่งคือสีวัว แมดดี้ อันนี้ของเล่นของเธอใช่ไหม อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้ให้เลย ทำไง ทำไง ทำไงเร็ว หวัดดียัง แมดดี้ เอาเปล่า แมดดี้ หวัดดี ดีมาก เดี๋ยวสิงโตจะไปเล่นกับพี่ดิ้วก่อนนะ แล้วเจอกันแงม แงมแงมแงม <laughs> โดนกัดไปแล้วเละ ตายนี่อ่ะดิ้วไหนกัดโชว์สิบอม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  เย็บผ้าดิ้วจะเย็บผ้างุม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 